ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของส้มค่ะ ส้มดีกว่าที่คิดจะเป็นอย่างไรมาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย คุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
โอ้โห วันนี้หลากหลายส้มเลยค่ะ คุณหมอ
ก่อนอื่นมาเราคงปลูกส้มไม่ไหว <laughs> เราว่าเราจะไปซื้อส้มอย่างไร
<laughs> ค่ะคุณหมอวิธีการเลือกซื้อเนาะ
เลือกอย่างไร ก็คืออันแรกที่สุดก็คือมันจะต้อง เต่งเต่งตึงตึงหน่อยนะ
ผิวสัมผัส
อันนี้ส้มบ้านเราจะเป็นแบบนี้ส้มบ้านเราเขาเรียกว่าส้มเขียวหวาน
ค่ะ นี
มั่นคนละพันธุ์กับส้มแบบอื่นนะส้มเขียวหวานคือปอกด้วยมือได้
ค่ะ
มันก็จะไม่ติดเวลาเราซื้อส้มเนี่ย perfect เลยลูกนี้เนี่ย
ที่คุณหมอถือใช่ไหมคะ
ก็คือ มันจะต้องตึงนะ อย่างเงี้ย
ผิวต้องตึง
ผิวต้องตึงอันที่หนึ่งผิวตึงเรียบ
ค่ะ
ไม่ขรุขระอันที่สอง ไม่มีรอยบุ๋ม ถ้ารอยบุ๋มเนี่ยแสดงว่ามันนานแล้วมันเริ่มเน่าแล้ว ทับกันจนเป็นรอยบุ๋ม
ค่ะ
อันที่สามคือบางเรียบมีน้ำหนักเยอะ
อ่า
โอ้นี่ เนี่ยของดีมากเลย
กี่ลูกกิโลคะเนี่ย
เนี่ยสองลูกนี้เนี่ย
นะคะคุณหมอขออนุญาตสัมผัสโอ
ต้องเอาลูกนี้ใช่ไหม
้ ใช่ค่ะมันต่างกันคุณผู้ชมคะนี่จะหนักกว่าแล้วก็
ต่างกันมากเลยฮะหนักกว่านะ
ดูจากเขาเป็นพระเอกกว่า
ไม่กว่าเพราะลูกก็ใหญ่กว่าเนี่ยเวลาซื้อ
<laughs> ค่อย
นี่ก็กดเดี๋ยวได้คนขายจะด่า
ๆเธอแม่ค้าจัดการ
กดมันจะมีความตึงแน่นแล้วก็มันจะเด้งกลับมาแต่ว่าถ้ากดปุ๊บบุ๋มลงมาแสดงว่าเปลือกข้างในมันไม่มีน้ำอ่ะ
อืม บางที
ไม่มี
มันแห้งเหรอคะคุณหมอ
มันแห้งแล้วก็มันมีรูกวงอ่ะ
มันนานแล้วอย่างนี้เหรอคะ
แล้วหันมาดูที่ก้นมันตึงเต็มไหมเนี่ย
อ่ะ ต่างกันไหมคะ
ก้นมันเต็มไหมเนี่ยมีรอยบุ๋ม
อันนี้บุ๋มกว่า
บุ๋ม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 นิ่งยิ่งบุ๋มยิ่งดี
เหรอคะ
เพราะว่ามันแก่เต็มที่มันก็จะคือตรงกลางนี่มันจะไม่ขยายนะแต่มันขยายรอบข้าง
อืม ค่ะ อ๋อ
มันก็เลยมีรอยบุ๋มนะ
แสดงว่าหวานกว่าเหรอคะคุณหมอหรือยังไง
แก่กว่า
แก่กว่าอ๋อ
แล้วก็พอบุ๋มเสร็จมันก็จะแป้น มันก็จะแป้นใช่ไหม
นี
อันนี้ก็แป้นแต่ว่าลูกนี้เล็กกว่าลูกนี้ดีกว่าแป้นแล้ว
่ ค่ะ
ตึงแน่นนะทีนี้
อืม
แล้วแต่พันธุ์นะแต่ว่าถ้าเป็นส้มเขียวหวานเนี่ยพันธุ์มันจะต้อง สีออกมีส้ม
โทนนี้
ถ้ามัน เขียวอือเลยมันยังไม่แก่มันเปรี้ยว
อื
ถ้ามันเหลือง
ม
มันจะเริ่มหวานละ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะมีพันธุ์ที่เราเห็นตรงนี้ก็คล้ายกันนะอันนี้ก็เป็นพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งอันนี้เปลือกมันจะแกะยากหน่อยติด
คือเห็นจากสีก็คือสีก็ต่างกันละเปลือกหนาด้วยไหมัคะคุณหมอ
ม นต้องเลือกเป็นเปลือกเลือกให้เป็นก็คือว่ามันต้องเรียบนะมันต้องแป้นมันต้องคั่วไม่หลุดรอยต้องบุ๋มนะแล้วก็มีน้ำหนักกดไม่บุ๋มเหมือนกันเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเลือกเหมือนกันอย่างลูกนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเรียบนะถ้าผมซื้อผมจะเลือกลูกนี้มากกว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ นะคุณหมอ ใช่ใช่ค่ะลูกนี้สวยกว่า
ลูกนี้มันมีรอยบุ๋มเยอะแยะมันยังไม่แก่เต็มที่มันก็จะน้ำหนักน้อยกว่านะทีนี้
อ๋อ
ประโยชน์มันอ่ะอันที่หนึ่งเลย
ส้มเขียวหวาน
มีวิตามินซีสูงมาก
อืม
ปริมาณเท่าๆกันเนี่ยก็น้องๆมะละกอ
เหรอคะ
ใกล้เคียงกับกล้วยน้ำหนักเท่ากันนะ
ค่ะ
วิตามินซีนะแต่ว่าไม่เป็นไรก็กินแล้วมันกากเยอะ
กากใย
เวลา แกะกากใยเยอะแล้วมีสารต้านอนุมูลอิสระมากนะ ทีนี้ไอ้วิตามินซีเขาอ่ะมันมาพร้อมกับสารฟลาโวนอยด์ชนิดหนึ่งเรียกว่าเฮสเพอริดิน
ช่วยอะไรคะคุณหมอ
เฮสเพอริดินเนี่ย มันคือ สีที่อยู่ในน้ำที่เป็นสีน้ำส้ม
อ๋อสีส้ม
เฮสเพอริดินสูงมาก อย่างอื่นไม่มีมากเท่านี้นะ
อืม ค่ะ
มันจะต้านอนุมูลอิสระ NCD ทั้งหมดเลยนะทุกโรคทางด้านโรคไม่ติดต่อทั้งหลายมันลดคอเลสเตอรอล
คุณหมอไล่มาเลยค่ะ อ่า
ลด LDL ลดน้ำตาล ลดไขมัน ลดความดันครบถ้วนเลย
อืม มีประโยชน์มาก
กินส้มเนี่ยเราต้านสู้กับโรคไม่ติดต่อได้เยอะตั้งแต่เบาหวานความดันไขมันสูง
ค่ะ
แล้วพอมันเข้าสู่ร่างกายเราเฮสเพอริดีนเนี่ยมันจะช่วยดึงไขมันไปเผาผลาญ
อื
ไปที่ตับนะ
ม
มันเอาไป จัดการ โอเมก้า 6 ที่ตับเลยมันดึงมันไปตามมันไปนะ
ค่ะ
เราจะไปกินอย่างที่กากนะ เพราะว่าเวลาเรากินส้มเนี่ยถ้าเรากินแต่น้ำมันอย่างเดียวเนี่ยนะเราได้น้ำตาลไปเพียบเลย
อืม
เพราะน้ำส้มหนึ่งแก้วเนี่ยมันมาจาก ส้มเนี่ยประมาณ 2-3ลูกเลยนะ
หลายลูกใช่ค่ะ
แล้วมันก็ได้น้ำตาลเต็มๆแล้วก็มันไม่จำเป็นนะถ้ากินกากมันก็จะช่วยระบายท้อง
เป็นกากใยในร่างกายด้วยเนาะ
ดูดซึมน้ำตาลลดลง
ค่ะ
แล้วก็ทำให้อยากอาหารอันนี้สำคัญมาก
อืม
เวลากินส้มเข้าไปมันจะกระตุ้นหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่ง
อะไรคะคุณหมอ
ฮอร์โมนลดความอยากอาหาร
คือกินไปแล้วไม่อยากอาหาร
CCK เนี่ย cholecystokinin นี่มันเป็นฮอร์โมนเอาว่า CCK แล้วกันนะ
ค่ะตัวย่อ
ฮอร์โมนชนิดหนึ่งมันหลั่งออกมาแล้วมันจะทำให้ไม่อยากอาหาร
บางคนบอกว่าไปซื้อตามที่คุณหมอบอกแล้ววิธีการทานก็คุณหมอก็บอกมาแล้ว
ต้องล้างมือดีๆล้างมือก่อนแล้วก็ไปล้างส้ม
เนี่ยคุณหมอคะว่าจะถามคุณหมอคือ เพราะว่าเปลือกส้มเนี่ยหลายคนก็มองว่าเรื่องของการปลูกยาฆ่าแมลงมันเยอะมาก
ยาฆ่าแมลง เยอะมากเขาฉีดแล้วมันถึงสวยไม่งั้นขายไม่ออก
แนะนำยังไงดีคะ
ก็คือเราต้องเอาซื้อมาแล้วก็ต้องแช่น้ำเกลือหรือน้ำส้มสายชูหรือว่าดีที่สุดเลยคือแช่ผงเขาเรียกผงฟูนะ
เบกกิ้งโซดาค่ะ
เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาทั้ง1ช้อนโต๊ะในน้ำแช่ไว้สัก15นาที
ค่ะ
หรือว่าถ้ามีน้ำไม่มีก็น้ำส้มสายชูก็เท่ากัน
ก็ช่วยได้ค่ะ
ล้างแช่แล้วล้างน้ำสะอาดแล้วเอามาสะเด็ดน้ำแล้วก็ทีนี้จะกินก็จะสบายใจ
อื
ก่อนกินก็ล้างมือก่อนนะ
ม ค่ะคุณหมอคุณหมอมีวิธีการปลอกไหมคะปลอกยังไง
เอาละ ปอกมีครับมีเวลาปอกส้มนี่นะอย่างเงี้ย
บอกหน่อยค่ะ
เนี่ย
คุณผู้ชมสารภาพมาวิธีการปอกส้มทำยังไงที่บ้าน
ก็ส่วนใหญ่ก็จิกเข้าไป
<laughs> มันง่ายนะคุณหมอ
จิกมันง่าย ผิดเลย
เล็บ
เพราะปอกส้มอย่าปอกที่ก้น
ลา
ต้องปอกที่จุกมัน
ต้องฝั่งนี้
ถ้าปอกที่นี้แล้วมันจะแกะง่ายเราก็จะปอกหัวมันก่อน
อ่ะ อ๋
ทำอย่างนี้นะ
เลาะๆไปก่อนี่
น ความลับของเจ้าคุณปู่เลยนะเนี่ย
มีกลิ่นออกมาแล้วค่ะ
เนี่ยเอาไปก่อนนะเห็นไหม
ว้า
อันนี้เราก็มีดอันเล็กๆนี่แหละจะทำให้เรากินส้มอร่อยไม่ช้ำนะแล้วเราก็กรีด
ว อืม
สักห้าหกแฉกนะกรีดอย่างนี้ครับเราเสร็จแล้วเราก็เอาปลายเนี่ย
ค่ะ
เซาะเนี่ยเห็นไหมครับ
อืม ค่อยๆเซาะไป
เซาะมันนิดนึง แล้วทีนี้เราก็จะได้เริ่มกินส้มอย่างอร่อยอร่อย แล้วก็เสร็จแล้วก็จับมันหมุนนิดนึง
ออกแล
แล้วเราก็จะได้ส้มที่อร่อยเด็ดอร่อยเลยนะ
้ว เย้
โอ้โหให้ชิมสักคำนะ เอาให้ชิมเลย
นี่คุณหมอขออนุญาตนะคะ
โอ้โหนี่ส้มนี่สุดยอดเนี่ยผมจะบอกให้นะ
กลิ่นเขาแบบ
โอ้โห
อันนี้กินได้
มันอร่อยอร่อยมากเลย
วันนี้มีประโยชน์มากๆเลยเรื่องของส้มส่วนส้มเขียวหวานนี้คุณผู้ชมก็แกะได้อยู่แล้วง่ายๆ
แกะได้เหมือนกันแกะเหมือนกัน
แกะเหมือนกันนะคุณหมอสาธิตหน่อยได้ไหมคะ
แกะเหมือนกันโอ้เหมือนกัน
ยังมีเวลาอยู่
นี่อย่าไปแกะจากนี้นะ
ค่ะ
ผิดเลยว่าช้ำหมดแล้ว
อืม
หามีดเล็กๆมาเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ มันดีและมีประโยชน์แบบนี้ต้องทานนะคะต้องทาน
นี่ฮะ สวยไหมครับเนี่ย
นี่สวยค่ะ
แล้วก็สามารถ จะไปเสิร์ฟโดยที่มีเปลือกอยู่ดูงดงามนะ
ค่ะส่วนเรื่องของส้มโอเดี๋ยวค่อยเทปต่อไปที่คุณหมอจะมาบอก
เทปต่อไปจะมาคุยถึงว่าวิธีการเลือกส้มโอเลือกยังไง
ค่ะ
แล้วก็จะส้มโอแก่อ่อนยังไงมันจะ ทิ้งให้ลืมต้นยังไงปอกยังไงเดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูต่อไปครับ
ค่ะ คุณหมอสุดท้ายนี้สรุปเรื่องของส้มให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะส้มดียังไง
ส้มดีกว่าที่คิด
อ่า
เพราะว่ามันช่วยป้องกันโรคไม่ติดต่อ
ค่ะ
ตั้งแต่เบาหวานความดันไขมันสูง แล้วก็โรคมะเร็งหลอดเลือดนะแล้วโรคนอนไม่หลับ แล้วลดน้ำหนักนะ เหล่านี้เนี่ย กินแต่พอดีวันหนึ่งสัก 2-3 ผลพอนะถ้าเกิน3ผลแล้วเดี๋ยวก็ได้น้ำตาลเกิน
ค่ะ
ไปเช่นกันถ้าคั้นก็กินวันละแก้วเดียวพอ ก็จะได้
ค่ะ
ชีวิตที่ดีกว่าป้องกันโรคไม่ติดต่ออายุจะยืนยาวแล้วผิวพรรณจะผ่องใส
โอ้โหแค่พูดเรื่องส้มเราก็สดชื่นแล้วนะคะคุณหมอวันนี้ขอบคุณคุณหมอที่มาแชร์ไอเดียเรื่องส้มส้มดีกว่าที่คิดวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร เพราะ สุขในทุกคำ สุขที่ได้แบ่งปัน อร่อยไปด้วยกัน เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
Kewpie.